ครับสวัสดีครับ ก็นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับอัปเดตเรื่องเกี่ยวกับ บ่อบัวนะครับ ว่าไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวตามไปรับชมกันครับ ทางราชการอาจารย์ครับ
เป็นยังไง
ตอนนี้เราสำหรับ <coughs> เราจะเรียกว่าอะไรดีครับอาจารย์
แล้วแต่สะดวก แต่มันก็จะสอดคล้องกับเรื่องของสะโบกขรณี
ครับ
นะ ที่พระเจ้าทรงตรัส เรื่องของอุปมาเกี่ยวกับนิพพาน
ครับ
นะ ตรงนี้ก็เห็นกำลังจะเตรียมท่อกัน
ครับ
เพื่อที่จะดึงน้ำขึ้นมา แล้วก็ต้องตีดินให้ละเอียด
ครับ
เพื่อที่จะให้บัวลงได้นะ ไร่หนึ่งเนี่ยจะใช้ประมาณ
อืม
200 กอง
ครับ
แต่ก่อนหน้านี้ก็คันเขา ทำยังไม่ตรงก็ให้เขามาปรับให้ตรง
ครับ
อันนี้ก็ทำได้เรียบร้อยละนะ
คืออยากให้อาจารย์เล่าเกี่ยวกับ ที่มาที่ไปของการทำบ่อตรงนี้หน่อย อีกสักครั้งครับ
อ๋อ มันก็มีอีก อันหนึ่งก็คือ เราจะปลูกดอกบัวโกมุตนะในงานวันดอกโกมุตบานนะ
ครับ
ใช่ไหมที่สาวกเนี่ยจะเดินทาง
ครับ
เข้าไปกราบพระศาสดา
ครับ
ในแต่ละ6รอบปีนะ
ครับ
ก็เราก็จะได้เห็น บรรยากาศจริงหรือว่าลักษณะของบัวจริงๆ
ครับ
นะเป็นได้ทั้งวัน ฤดูดอกโกมุตบานแล้วก็เป็นได้ทั้งสระโบกขรณี
ครับ
นะต้องฝากอนุโมทนากับทุกๆจาคะสัมปทาที่ได้กระทำมานะ เข้ามาที่บัญชีของวัดนาป่าพง นะแล้วก็แจ้งมาทางตัวแทนคณะศิษย์แล้วก็อนุโมทนาที่ได้ ติดตาม ทัศนานุตริยะในช่องพุทธวจนะเรียวเพื่อประโยชน์ของพวกเราเองทุกๆคนนะ อนุโมทนาด้วยนะ
ขออนุญาตไปลาท่านผู้ชม
ได้ได้
นะครับกับการอัปเดตกับรายการกันไปครับ
ได้
ครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับ เกี่ยวกับเรื่องของสระบัวแล้วก็ขออนุโมทนานะครับ ทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ที่เข้ามารับชมนะครับ
ค่ะ ก็ทุกท่านสามารถร่วมจาคะนะคะ ได้ที่ช่องทางนี้เลยนะคะ อนุโมทนากับทุกท่านด้วยค่ะ
อนุโมทนาครับ